สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับผมหลังจาก ข่าวก่อนหน้านี้นะโค้ชทางด้านความเคลื่อนไหวของหนองบัวพิชญะนะครับผม ก็ หลังจากที่ แยกทางกับทางด้านโค้ชช่วยนะครับผมโค้ชช่วย สมชายช่วยบุญชุมนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีข่าวลือนะข่าวลือนะว่าโค้ชวังนะครับผม ทวัช ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับผมก็เป็นเต็งนะครับผมเต็งที่จะมาคุมทางด้านหนองบัวพิชยะนั่นเองนะครับในการลุยศึกไทยลีก อดีตกุนซือประจวบเป็นก็จะเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเต็งหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาคุมทีมพญาไก่ชนนะครับลุยไทยลีกเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากทีมนะครับเพิ่งแยกทางกับทางน้าช่วยไปนะครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับกลายเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ให้กับหนองบัวพิชยะทีมน้องใหม่ไทยลีก สูงสุดนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ พญาไก่ชนแยกทางกับกุนซือวัย หกสิบเจ็ด ปีอย่างสมชายชวนบุญชุมนะครับผม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปก่อนที่ทางด้านโกประเทศไทยนะครับจะได้รับรายงานว่า โค้ชชง เป็นเต็งตัวเต็งนะครับผมที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนทันทีนะเพื่อเร่งเตรียม ทีมนะครับสำหรับการลุยศึกโตโยต้าไทยลีกครั้งแรกของทีมนั่นเองนะครับสำหรับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับวัย สี่สิบหก ปีนะครับผมก็เพิ่งพา พี ที ประจวบรอดตกชั้นจากโตโยต้าไทยลีกได้สำเร็จเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและยังเผย เออและยังเคยพาทีมนะครับผม คว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพ ครั้งแรกนะครับมาครองในปี สองพันสิบเก้า นอกจากนี้นะครับ ยังเคยคุมทีมพัทยายูไนเต็ด เพื่อนตำรวจทรูแบงคอกยูไนเต็ดชัยนาทฮอนบินและนครปฐมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมอ่ะอัปเดตกันสั้นๆนะข่าวลือว่านี่คือเต็งโค้ชของหนองบัวพิชยะนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาติดตามต่อไปว่าเขาจะมีการชูป้ายชูเสื้อหรือว่า official อย่างเป็นทางการอะไรยังไงหรือไม่นะครับผมอ่าอันนี้เป็นลือหนักอยู่นะลือหนักอยู่นะยังไม่เป็นทางการนะท่านผู้ชมครับนะ